คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องราวความหวานของคู่รักบ้านเดอะสตาร์กันอยู่ค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มตงตงกฤษกรหรือตงตงเดอะสตาร์แล้วก็สาวสาลี่เดอะสตาร์ค่ะเรียกได้ว่าคู่นี้ก็ไม่แพ้คู่อื่นนะคะในเรื่องของการเสิร์ฟความหวานออกมาให้เหล่า FC แฟนคลับที่ติดตามได้ดูได้ชมกันผ่านช่องทางโซเชียลนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคะหวานเอามากๆอีกหนึ่งคู่จริงๆค่ะคู่นี้แล้วในทุกๆครั้งนะคะที่ทางด้านของสาวสาลี่เดอะสตาร์เองได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอต่างๆโมเมนต์ต่างๆที่อยู่กับหนุ่มตงตงเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายถึงช็อตความหวานความน่ารักน่ารักของคู่นี้ค่ะอย่างล่าสุดนี้ค่ะทางด้านสาวสาลี่เองเนี่ยเธอก็ได้มีการออกมาสาดความหวานนะคะกับหนุ่มตงตงออกมาให้เหล่า FC แฟนคลับที่ติดตามได้เห็นกันอีกแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าภายในคลิปดังกล่าวเนี่ยต่างคนต่างเขินจริงๆเรียกได้ว่าคลั่งรักกันสุดๆทั้งสองคนเลยก็ว่าได้ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือว่าทั้งสองคนก็ได้มีการนะคะมานั่งแกะกล่องสุ่มด้วยกันนี่แหละมีการพูดคุยกันกระหนุงกระหนิงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะออกมาผ่านช่องทางโซเชียลคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าโอ้โหน่ารักเอามากๆใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองจริงๆสำหรับคู่นี้แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC แฟนคลับที่ติดตามทั้งสองคนเนี่ยก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะทั้งบอกนะคะว่ามีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดน่ารักเท่าโลกไปเลยน่ารักมากคู่ที่น่ารักน่ารักจังเลยค่ะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะที่บอกว่ามีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดน่ารักมากค่ะขอบคุณบ๊อบที่ทำให้มีคลิปนี้งุยงุยแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์คำว่าน่ารักเนี่ยเต็มโซเชียลของสาวสาลี่เลยก็ว่าได้อะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักนี้กันเลยค่ะ
บ๊อบ
ใครทำด้วยกัน
Finding Unicorn กับ Bob the Farmer
โอ้โห อืม
โอ้ น่ารัก น่ารักน่ารักจริงนี่ต้นไม้นะ
หืม
น่ารักมาก สวย เปลี่ยนมา Special Version ก็ได้ น่ารัก
เลโก้ตัวต่อเนี่ย
ใช่ สวยมากเลยอ่ะ ต่อไปสี นี่ สีผมเหมือนพี่ตรงเลยปะ
สีไหนสีฟ้า
สีฟ้า
ต้องจะ โดนตรง
สวย น่ารัก โอ้ สวยมาก นี่ตัวนี้ชอบตัวนี้ตัวนี้น่ารัก อลังการมาก โอเคเชื่อแล้วสวยจริงทุกคน นี้ น่ารัก